โอเคนะครับ การติด Bluetooth ของ Cardo กับ Shark Evo นะครับ อันนี้ผมจะทำท่าให้ดูเฉยๆนะครับ ผมจะไม่ได้ติดตั้งจริง เพราะว่าอันนี้เป็นของที่ร้านนะครับ แต่วิธีน่าจะเข้าใจได้ง่ายๆนะครับ เริ่มแรกเลยเนี่ยก็คือเปิดหมวกขึ้นไปอย่างนี้ก่อนนะครับ เปิดให้สุดเลย แล้วก็ดึงตรงนี้ออก ตรงนี้ดึงออกได้เลยนะครับ มันลักษณะเป็นริมแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเอาตัวฐานฐานหนีบฐาน Bluetooth เนี่ยครับ เสียบเข้าไปตรงร่องเนี่ยครับ มันจะมีร่องนะครับ เสียบเข้าไป ตำแหน่งเนี่ยเราต้องลองขยับดูแล้วก็ลองดูก่อน พอได้ตำแหน่งแล้วเนี่ย ดันเข้าไปให้สุดแล้วเนี่ย ลองฟลิปคางดูว่ามันติดไหม โอเค อย่างอันนี้ไม่ติดนะครับ ตำแหน่งพอดีเลย เสร็จแล้วเดินสายครับ สายเนี่ยจะเห็นได้ว่าตรงตรงนี้มันเป็นริม ใช่ใช่ไหมครับ ถ้าเราตึงไปโดยที่ไม่เผื่อริมเนี่ย เราเสียบไปเนี่ย มันอาจจะตัดตัดสายพวกนี้ขาดได้ เราก็ต้องงอริมให้เป็นตัว U อย่างนี้นะครับ อ่า ตัว U อย่างนี้ แต่เสียบเข้าไป งอสายไม่ใช่งอริม <laughs> เสียบเข้าไปครับ ตามรูนี่เลย ไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่านะครับ เสียบเข้าไปให้เป็นตัว U นะครับ เสร็จแล้วก็แทงริมเหมือนเดิม ก็ยัดเข้าไปครับ ให้ให้มันให้มันลงร่องประกบให้มันเป็นเหมือนเดิม แต่ผมไม่ได้ทำให้ดูนะครับ พอดี อ่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนใส่ฐานนะครับ เดี๋ยวผมจะไปในขั้นตอนของการเดินสายลำโพงนะครับ ก็คือให้ถอดนวม นวมแก้มฝั่งเนี้ยออกมาก่อน ออกมาก่อนนะครับ ก็คือแกะกระดุมออกมาได้เลยนะครับ มีกระดุมข้างหน้าสองเม็ด มีตีนตุ๊กแกข้างบนหนึ่งจุดและข้างหลังนะครับ ถอดออกมา มันจะดูทุลักทุเลหน่อยนะครับ เพราะมันจะมีไอ้นี่ด้วยอ่ะ แกะนวมออกมาแล้วจะเห็นได้ว่าตรงนี้ครับมันเป็น มันเป็นหลุมของลำโพง แล้วก็เอาตีนตุ๊กแกที่มีอยู่ในในชุดของ Bluetooth นะครับ ไปติดไว้ซะนะครับ เสร็จแล้วก็เอาลำโพงฝั่งสั้นนะครับ ฝั่งสั้น ฝั่งสายสั้นนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ สมมุติว่าผมติดอยู่แล้วนะครับ อีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งเนี่ยสายมันยาวใช่ไหมครับ สายมันยาวเนี่ยต้องเดินเข้าไปหลังนวม หลังนวมเนี่ยฮะ เราสอดเข้าไปเลย เอาลำโพงแหย่เข้าไปเลย แล้วก็เดินเข้ามา เดินเข้ามาให้มันทะลุ เดินสายเข้ามาให้มันมาทะลุฝั่งนี้ฮะ ฝั่งนี้ให้มันทะลุฝั่งนี้นะครับ สมมุติว่ามันทะลุโผล่มาแล้วนะครับ เหมือนกันแกะนวมออกมา แต่ไม่ต้องแบบแกะจนหลุดเลยนะครับ แกะแค่แค่เราติดตีนตุ๊กแกกับเอาลำโพงเนี่ย ไปติดให้ได้ก็พอ มันมองไม่ค่อยเห็นแล้วครับ พอดี ผมอยู่คนเดียวด้วย สมมติว่าผมติดเสร็จแล้ว เดินสายพวกสายยาวๆพวกเนี้ย มันจะไปอยู่ใต้นวมข้างหลังนะครับ ซึ่งเรามองไม่เห็นหรอก จริงๆมันก็จะเรียบร้อยเลยนะครับ ส่วนสำคัญนะครับ มันอยู่ตรงยัดลิ่มมากกว่า เพราะว่าถ้าเรางอสายไม่พอครับ อาจจะไปโดนลิ่มเนี่ยเบียดจนขาดได้นะครับ เสร็จแล้วมาเป็นไมค์นะครับ พอไมค์เนี่ยก็มีตีนตุ๊กแกเหมือนเดิมนะครับ ตีนตุ๊กแกก็จะอยู่ในในกล่องเหมือนเดิมนะครับ ก็ติดหาตำแหน่งดูว่าประมาณไหน อยากได้แบบก้านยาวๆก็ติดระหว่างนี้ก็ได้ มองไม่เห็นนะระหว่างนี้ก็ได้ระหว่างแป๊กสองข้างเนี่ย หรืออยากให้ได้ก้านสั้นๆ มาติดตรงข้างลำโพงก็ได้ ตรงนี้แถวๆนี้นะครับ แถวสีขาวๆเนี่ยนะครับ ก็อย่างนี้ครับ แค่นี้เลย เสร็จแล้วเนี่ยเราก็สมมุติสมมุติว่าติดเสร็จแล้วนะครับ ผมขออภัยด้วยทำให้ดูจริงๆไม่ได้ ติดเสร็จแล้วก็แค่ติดกระดุมเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมติดกระดุมก่อน ติดกระดุมนวมแต่ก็น่าจะเข้าใจนะครับ ถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวผมทำคลิปให้ใหม่ ให้แบบมีคนช่วยถือกล้องดีๆ แต่อาจจะไม่ใช่วันนี้นะครับ <laughs> ใส่ลิ่มนะครับ ใส่ลิ่ม ขั้นตอนสุดท้ายเลยสมมติเสร็จแล้ว ใส่ลิ่มเข้าไปนะครับ ก็ระวังนิดนึง อันนี้ผมแทงเข้าไปแล้ว แล้วข้างหน้าก็ไล่ๆไล่ๆไล่ๆนะครับแต่สมมติเราติด Bluetooth จริงๆมันจะมีสายมันไม่ได้ง่ายอย่างนี้นะครับโอเค เนี่ยครับ เสร็จแล้วเรียบร้อย ก็จะมีเจ้า Bluetooth อยู่กับหมวกเราประมาณนี้นะครับ ลองดูครับค่อยๆทำประมาณนี้นะครับ ถ้ายังไม่ได้เดี๋ยว เดี๋ยวผมทำคลิปแบบสองคนมาถือกล้องให้ดูนะครับ น่าจะง่ายขึ้น